มาตรฐาน USB นะครับมีหลายเวอร์ชั่นและมีหลาย gen อีกต่างหากนะครับทำให้ผู้ใช้เนี่ยสับสนมากๆเลยว่าตกลง gen ไหนเวอร์ชั่นไหนมันความเร็วเท่าไหร่กันแน่ ที่ผ่านมานะครับเวลาผมอ่านแค่เขาเปลี่ยนมาตรฐานของ USB เนี่ยจาก Gen 1 Gen 2 นะ USB 3 3.1 Gen 1 3.2 Gen 2 โอ้โห มันคือมีทั้งเวอร์ชันและมีทั้ง Gen อีก มันยิ่งทำให้เข้าใจยากนะครับว่าตกลงเราได้สเปคอะไร แล้วเรากำลังใช้อุปกรณ์ที่มีความเร็วเท่าไหร่กันแน่นะครับ สมาคม USBIF นะครับเขาก็เลยออกมาตรฐานใหม่ <laughs> คือไม่ได้ทำให้งงกว่าเดิม พยายามแก้ปัญหานี้ เขาบอกว่าโอเค เราจะไม่เรียกเป็นชื่อ เราจะไม่เรียกเป็นอย่างอื่นละ เราจะไม่ทำให้มันงงไปกว่าเดิม แต่เราจะทำให้มันเข้าใจง่ายกว่าเดิม โดยการออกแบบเป็นโลโก้ แล้วบังคับให้ผู้ผลิตไม่ว่าจะเป็นสายเคเบิล ที่ support หรืออุปกรณ์ที่รองรับตรงนั้น เอาสติกเกอร์และโลโก้นี้ไปแปะอุปกรณ์ คุณเห็นปุ๊บ คุณรู้เลยว่ามันเป็นมาตรฐานอะไรและรองรับความเร็วเท่าไหร่ โลโก้ที่ออกมานะครับ มีอยู่ 2 แบบ นั่นก็คือเขาจะเริ่มต้นกันที่ USB 4 นะครับ USB 4 เนี่ย มันก็ไล่ๆกันกับ Thunderbolt เนาะ มันก็คือมี bandwidth อยู่ที่ 40 กิกะบิต นะฮะ USB 4 ก็จะมีโลโก้ที่เป็น USB แล้วก็ 40 กิกะบิตอันนี้เห็นปุ๊บรู้เลยนะครับ เห็นสติกเกอร์นี้หรือเห็นโลโก้นี้อยู่ที่ผลิตภัณฑ์หรือที่ตัวสายเคเบิลนะครับ เวลาอยู่ที่เคเบิลเขาอาจจะตัดคำว่า USB ออก แล้วก็เหลือแค่โลโก้ 40 กิกะบิต per sec ไว้แค่นั้นพอ นะฮะ ทีนี้ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่สามารถรองรับการชาร์จไฟได้ด้วย นะฮะ ก็จะมีสเปคไฟบอกด้วยเช่น USB 40 กิกะบิต 240 วัตต์ มันคือ USB PD 3.1 ซึ่งเวอร์ชันไม่ต้องไปจำละ จากนี้ไปมันจะเวอร์ชันอะไร 3.1 อะไรก็ช่าง เราไม่ต้องไปจำละ เรารู้แค่ว่า เฮ้ย ตัวนี้มันเป็น PD PD 3.1 เนี่ย มันครอบคลุมตั้งแต่ 65 วัตต์ ไปจนถึง 240 วัตต์ เขาก็จะมีเขียนไว้เลยครับว่าถ้าคุณเขียนเนี่ย ถ้าคุณเห็นอุปกรณ์ตัวนั้น support 240 วัตต์ ก็คือมันได้ตั้งแต่ 65 จนถึง 240 สบายใจได้ก็เลือกอุปกรณ์ที่มันเหมาะสมแล้วใช้คู่กันได้เลยนะครับ โลโก้จะมีอยู่ประมาณ 2-3 แบบนะครับ ก็คือมีทั้งบอกกิกะบิต บอกวัตต์นะฮะ แล้วก็เป็น USB มีรูปสายฟ้าสีแดง มีประมาณ 2-3 แบบนี้นะครับ ตามภาพที่โชว์อยู่นี้นะครับ อีกหน่อยก็จะทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่สับสนนะครับว่าอะไรมันเท่าไหร่กันแน่
ล้ำหน้าโชว์